สวัสดีค่ะ เช้าวันที่ 11 พฤษภาคมนะคะ ณ ตอนนี้แก้วก็ยังอยู่ฮ่องกงนะคะ แต่เดี๋ยววันนี้จะเดินทางกลับ แล้วก็วันนี้จะไปทำบุญ ไหว้ เทพที่หวังต้าเซียน แล้วก็ไปไหว้พ่อสื่อด้วยที่กำลังฮิตฮิตดังๆ เพราะว่าตอนนี้ฮ่องกงกลับมาเปิดได้ คนก็ต้องไปไหว้เรื่องตรงนี้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะเอาเลขเด็ดๆ เอาบุญมาฝากทุกคนที่อยู่ในกลุ่มหมอแก้วและติดตามแก้วอยู่นะคะมาดูกันว่าทั้ง 7 วันจะต้องซื้อเลขอะไรบ้าง เสาร์กับอาทิตย์ในวันนี้ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายนะคะ เลขการเดินทาง เลขการท่องเที่ยวแต่เน้นเป็นค่าใช้จ่ายนะ หรือถ้าไม่กรณีไม่ได้เดินทางไปไหน เอาค่าใช้จ่ายประจำวันประจำเดือนประจำปีก็ได้ค่ะ แล้วคนที่เกิดในวัน จันทร์นะคะ ให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัยนอนพักที่ไหนซื้อเลขอันนั้นได้ค่ะ ส่วนคนวันอังคารนะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับผู้มีพระคุณ หรือคนที่เรารู้สึกเราคิดถึงเราระลึกถึงตลอดเวลานะคะ วันพุธนะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับเลขบัญชีเงินฝากนะคะ เงินเข้าบัญชีไหนเยอะสุดซื้อเลขบัญชีนั้นนะจ๊ะ แล้วก็คนวันพฤหัสบดีย้ำนะคะ คนวันพฤหัสบดี ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับ คนที่คุณรักที่สุด จะรักแบบเพื่อนแบบพี่แบบน้องหรือแบบชู้สาวได้หมดค่ะ แล้วก็วันศุกร์เหมือนหมอแก้วในวันนี้นะคะ ให้ซื้อเลขยานพาหนะ เลขการเดินทางได้เลย ซึ่งวันนี้แก้วว่าถ้าไปถึงสนามบิน แก้วว่าน่าจะซื้อเลขไฟบินค่ะ โอเคนะคะ โชคดีค่ะ